vivo Y12s แล้วก็ลองเล่นเกม Free Fire ให้ดูละกัน การใช้งานทั่วไปก็พอใช้งานได้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับมือสอง ตามสภาพนะ แต่ถ้าสภาพดีหน่อยก็ประมาณ 1,900 ถ้าเป็นสเปคคร่าวๆเลยก็จะเป็น CPU Helio P35 นะครับ RAM 3 ROM 32 GB นะครับ ใช้งานทั่วไปก็พออยู่นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอ 6.51 นิ้ว แบตเตอรี่ให้มาประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นระบบ OS 11 แล้วก็ Android 11 นะครับ กล้องก็จะเป็น 13 ล้านบวก 2 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยจะมีโหมดฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราใช้งานค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอหยดน้ำนะ ก็สำหรับคนที่มีงบราคาประมาณ 1,500 แบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องไปดูที่สภาพด้วยนะมือสอง ถ้าได้เครื่องมาสภาพเหมือนเครื่องที่ผมได้มาแบบสั่งซื้อออนไลน์เนี่ย โอ้สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่มันสภาพดีมันจะใช้งานได้ดีอยู่ ระหว่าง Y15s กับ vivo Y12s ถามว่าซื้อรุ่นไหนดีหรือว่าเรื่องดีไซน์ก็ Y12s ก็สวยนะครับ Y15s ก็สวยนะ แต่ 2 เครื่องนี้มันเป็นเครื่องมือ2นะครับ อาจจะมีรอยหน่อยๆส่วนตัวในส่วนของการใช้งานผมว่า vivo Y15s ใช้งานได้ดีกว่า รู้สึกว่ามันลื่นกว่านะครับ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยกว่านะ ในมุมมองผมนะ แต่ก็ต่างกันในส่วนของดีไซน์ของกล้องตัว vivo Y12s เนี่ยจะดูเรียวยาวมากกว่า ถ้าเป็น Y15s ก็จะเป็นแนวแบบกล้อง 2 ตัว ถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ย Y15s เท่าที่ผมลองใช้มันรู้สึกว่ามันลื่นกว่านะทุกคน อาจจะเป็นที่สภาพเครื่องด้วยนะครับ อาจจะเป็นที่สภาพเครื่องด้วย แล้วก็ราคามันก็สูงกว่าราคาเปิดตัวนะครับ แต่ถ้าพูดถึงราคามือสองก็ราคาประมาณ 1,400 1,500 เหมือนกันนะครับ 1,400 1,500 เหมือนกันทั้ง2รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ CPU ก็เป็นชิปเดียวกันนะครับ สเปคก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบดีกว่านะ เรื่องดีไซน์นะครับ แล้วแต่ความชอบดีกว่า ลองเทียบกล้องระหว่าง vivo Y12s กับ vivo Y15s เท่าที่ลองดูก็ฝั่ง Y12s สีมันจะสีตรงนะครับ แต่ถ้าเป็น vivo แต่มันไม่ค่อยชัดนะครับ มันไม่ค่อยชัด แต่ถ้าเป็น vivo Y15s กล้องก็จะสีออกโทน หน้าจอมันจะออกโทนคนละสีเลยนะครับ เหมือนหน้าจอเปลี่ยนมา มันจะออกโทนคนละสีเลย แล้วก็ผมไม่ได้ปรับแสงหน้าจอนะ แต่มันกล้องมันจะชัดกว่านะครับ Y15s กล้องจะชัดกว่า vivo Y12s เนี่ยจะเป็นกล้อง 13 ล้านบวก 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซลนะครับ ก็สเปคประมาณเดียวกันเลยนะครับ ความแตกต่างกันก็ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะอยู่นะ สีของกล้องนะครับ ความสว่างแล้วก็ความเข้มนะครับ ถึงแม้จะเป็น Helio P35 เหมือนกันก็ตามนะครับ กล้องหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ลองเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ฟีเจอร์ของการใช้งานก็ใน2ฟีเจอร์ก็โหมดพวกโหมด bokeh นะครับผมภาพ HDR ก็มีให้เราปรับแต่งนะ ซึ่งตัว vivo หรือฝั่งพวก oppo มือถือ Android ก็จะเน้นในส่วนเซลฟี่มากกว่า ตัวนี้จะถ่ายวิดีโอได้ถึง 1080p 30 frame rate นะครับผม มีฟีเจอร์ให้เราใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับ ภาพถ่ายบุคคลแล้วก็โหมดพวกโหมด bokeh นะครับ ภาพ HDR ก็มี แล้วก็ ฟิลเตอร์ก็มีนะครับผม ตัวนี้ก็โอเคอยู่ภาพมันก็จะเป็นสวยในประมาณนี้นะครับ ภาพสวยอยู่ กล้องก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับ ก็เป็นมือถืองบไม่เกิน 1,500 ละกันนะครับผมหรือ 1,600 กว่าบาท อาจจะรวมชุดชาร์จอะไรแบบนี้นะก็ยังพอใช้งานทั่วไปได้ในปี 2025 นะครับ